รถสวยราคาน่ารักใช้ง่ายขับคล่องต้องคันนี้เลย Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เจ ภายในตกแต่งสีดำโฉบเฉี่ยวดูสปอร์ต ที่สำคัญประหยัดน้ำมันอีกต่างหาก กระจกมองข้างปรับพับเก็บไฟฟ้า กระจกหน้าต่างก็ไฟฟ้าทั้ง สี่ บานเลย เครื่องเสียงรองรับ ซี ดี ยู เอส บี เอ็ม พี สาม เอ ยู เอ็กซ์ แอร์แบบหมุนสามารถปรับได้จากตรงนี้เลย เกียร์ออโต้แบบ เจ็ด สปีด ช่วยให้การขับนุ่มนวลต่อเนื่องไม่มีสะดุด ตรงกลางมีที่เท้าแขนช่องเก็บของ พวงมาลัยสามก้านหุ้มหนังอย่างดีไม่มีถลอกเลยค่ะ ที่สำคัญคันนี้มีแอร์แบ็กทั้งคู่หน้าเลย ขับรถสบายใจปลอดภัยหายห่วง แต่ทางที่ดีอย่าใช้ดีกว่านะคะ เบาะหลังนั่งสบายมีพื้นที่ legroom ให้เหลือๆ ส่วนตัวแตงสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะคะ บอกเลยว่านั่งสบายมากไม่ติดเลย ใครกำลังหารถดีๆ ใช้ง่ายขับคล่องประหยัดน้ำมันคุ้มๆ แถมราคาน่ารักต้องคันนี้ ป้ายแดงคันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสน บาท
แต่วันนี้ที่ Star Good Car เราขายอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท ฟรีดาวน์ได้เลยตกผ่อนเดือน สี่พัน บาทเท่านั้น
พร้อมรับประกันคุณภาพรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำ ระบุในสัญญาซื้อขายไม่ได้พูดกันปากเปล่าด้วยนะคะ แถมมีรับประกันเครื่องยนต์เกียร์ระบบเบรกพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าจะบริการรถสไลด์เปลี่ยนแบตเตอรี่ เปลี่ยนยางอะไหล่น้ำมันหมด และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย